สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านนะคะ เรามาเจอกันในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้เด็กๆจะไม่มีใบงานนะคะ จะเป็นกิจกรรมการพับจรวดตามจินตนาการค่ะเด็กๆ อ่า จะไม่มีใบงานนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหาเศษกระดาษค่ะ อ่า วัสดุอุปกรณ์นะคะ เศษกระดาษค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ ที่เด็กๆมีที่บ้านนะคะ อ่า คนละหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็สีค่ะ เป็นสีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ เพื่อจะมาตกแต่งจรวดของเราค่ะ โดยจะมีขั้นตอนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับจรวดตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ อ่า เด็กๆอยากจะพับจรวดอย่างไรก็ได้นะคะ ให้ออกมาคนละหนึ่งลำค่ะเด็กๆ อ่า ให้เด็กๆพับจรวดนะคะ ออกมาคนละหนึ่งลำตามจินตนาการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูพี่โฟกัสก็จะพับจรวดด้วยค่ะ ทะแดม เนาะจรวดของคุณครูพี่โฟกัสเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆมีเทคนิคการพับจรวด เป็นอย่างไร และจรวดเด็กๆอยู่ลักษณะอย่างไรคะ อ่า เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานคู่กับจรวดของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูพี่โฟกัสและเพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ อ่า และเมื่อเด็กๆพับจรวดของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆตกแต่งจรวดของเด็กๆตามจินตนาการให้สวยงามเลยนะคะ และเด็กๆลองไปเล่นดูนะคะว่าจรวดของเด็กๆเนี่ยไปไหมนะคะ อ่า เอ คุณครูพี่โฟกัสอยากเห็นจังเลยว่าจรวดของเด็กๆเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้เป็นจรวดของคุณครูพี่โฟกัสค่ะ อ่า มีลำสีเหลืองค่ะ นี่ ของเด็กๆเป็นอย่างไรคะ ถ่ายภาพผลงานส่งคู่กับจรวดมาดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ